สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ดร.ต๋องอินเตอร์ ดร.ณพลจันทราชัยวงศ์นะครับ วันนี้ไปออกรายการเลยครับ สุดจัดปนัดดานะครับ เขาบอกว่าหลายคนบอกโอ้ธุรกิจออนไลน์เนี่ยมันขายฝันหรือเปล่านะครับ ผมไม่รู้ขายฝันหรือเปล่านะครับ แต่วันนี้ต้องดูผลลัพธ์ด้วยนะครับ ผมทำธุรกิจออนไลน์มา แปด ปีนะครับ และตอนนี้พร้อมแล้วครับ ความสำเร็จเนี่ยในสิ่งที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ สามารถบอกท่านได้ว่าท่านเข้ามาเรียนออนไลน์กับเราด้วยหลักสูตรที่เรียกว่ามงคล เก้าสิบเก้า นะครับ ท่านใช้ เก้าสิบเก้า บาทเรียน ฟรีๆเลยทั้งเดือนนะครับ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แต่โปรโมชั่นเดือนนี้นะครับ ใครที่ชมรายการ สุดจัดปนัดดาครับ แถมให้ท่านเรียนฟรีอีก สิบ เดือน ใช้มือถือเข้ามาเรียนได้ ผลลัพธ์เป็นยังไง โอ้ยพวกนี้เช่าบ้านเช่ารถหรือเปล่านะครับ ก็ผมว่าถ้าไปเช่ารถเนี่ย เขาไม่เอาทะเบียนรถมาให้ด้วยนะ เขาคงไม่เอาทะเบียนรถมา เอ้ย เอาเช่ารถพร้อมทะเบียนเดี๋ยวเอาไปขายพอดีนะครับ ฉะนั้นทะเบียนนี่สดๆนะครับ ไม่ต้องบอกว่า ซื้อมาสดๆนั่นเองนะครับ เป็นผลลัพธ์ที่จับต้องได้ แล้วก็อยากเชิญชวนครับ วันนี้นะครับ ใช้สถานการณ์เลยครับ โควิดมาพิชิตเงินล้านด้วยกันนะครับ ทักทายกันเข้ามานะครับ สวัสดีครับ